เฮาสามารถเร่งรัดบารมี ให้มันถึงพระนิพพานในชาตินี้ โดยการทรงอารมณ์อันเป็นกุศล หรือการคิด ถึง ความเป็นอนิจจัง ความเป็นอนัตตา ความทุกข์ที่เฮาเกิดมาในโลกนี้ คิดมากๆ คิดบ่อยๆ แต่ว่าคิดเป็นไปนี่ คิดเรื่องใดคิดมากๆ คิดเรื่องกาย ว่ามันเป็นรังของโรคแบบใด ว่ามันเจ็บไข้ได้ป่วยแบบใดนั่นเอง ร่างกายของเฮาเป็นรังของโรคทุกชนิดเด้ โรคเบิดทุกอย่างอยู่ในกายเฮานี่แหละ ความเจ็บปวดทุกอย่างก็อยู่ในกายเฮานี่แหละ มันสมควรสิเบื่อหน่ายหรือบ่เบื่อหน่าย ตอนแรกเวลาเฮาคิดถึง ความเจ็บปวด ความป่วย ความหิว ความมีบาดแผล ความไปมายากลำบาก จั่งซี้ อาจสิคิดลงโตได้ว่ามันน่าเบื่อหน่ายอีหลีเนาะ นะ แต่ว่านั่นเป็นการลงโตโดยการคิดด้วยเหตุผลซื่อๆ แต่ว่าในความเบื่อหน่ายจริงๆ มันถอนออกด้วยความรู้สึก ความรู้สึกที่สิเป็นตัวถอนออก ตัวถอนแท้ๆมันเลยนะ แต่ว่าก็ต้องอาศัยการคิดซะก่อน คิดไปคิดไปแล้ว เห็นแจ้งเห็นจริงตามคำสอนนั่น <coughs> ถ้าเฮาคิดมากเข้ามากเข้า เมื่อ เฮารู้เรื่องของร่างกายดีแล้ว ในตน ดีแล้ว ทีนี้ก็ในความ รักตนเสมอผู้อื่น รักผู้อื่นเสมอด้วยตน เฮาก็บ่อยาก ทำลายผู้ใดเลย แม้คนและสัตว์ เพราะว่าการทำลายผู้อื่นเปรียบเสมือนว่าดุจดังทำลายแขนขาอวัยวะของตนเอง ทำให้ตัวเองเจ็บปวดนี่ ศีลก็เริ่มเข้ามา และก็เข้ามาอย่างเต็มๆ ต่อมาก็พิจารณาเรื่องคำว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คนทุกคนในโลกนี้ กระทำสิ่งใดก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่เป็น ผลของการกระทำของทั้งเบิดที่ได้กลับมาเกิดอยู่ในขณะนี้ ที่มามีร่างกายในขณะนี้ ที่มาเจ็บมาปวดมาป่วยในขณะนี้ นะ พิจารณาแบบเร่งรัดเข้าไป คำว่าเร่งรัดก็คือพิจารณาไปธรรมดาปกตินี่แหละ แต่ว่าเราทำให้มาก ทำให้บ่อย ทำให้ชิน แล้วความรู้สึกในความเบื่อหน่ายต่างๆในการเกิด สิเกิดขึ้นในระหว่างเฮาเอง ใจมันสิถอนเอง ความรู้สึกมันสิคลายออก คลายออกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มื้อละเล็กละน้อย <coughs> ว่าคลายความกำหนัดยินดีในกายอันนี้ บ่จะเกิดนั่นเอง เกิดเป็นหยังกะซ่างบ่เอาเนี่ย เพราะว่า บัดนี้เห็นสาเหตุต่างๆนานาแห่งของความเกิด เพราะว่าหยังน้อ ระลึกเข้าไปในใจเจ้าของเอง ระลึกในความอยากของเจ้าของเอง อยากเป็นทหาร อยากเป็นตำรวจ อยากเป็นครู อยากเป็นหมอ อยากเป็นนั่น อยากเป็นนี่ ดิ้นรนขวนขวายในความอยากต่างๆนานาสารพัด ความอยากและความยึด การได้ยินได้ฟังมาว่าสิ่งนั้นดี สิ่งนี้จั่งซั้นซี้ ก็ดิ้นรนขวนขวายไป ให้คิด คิดไปเรื่อยๆ นั่นแหละ ทุกคนตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความอยากและความยึดนั่น ไปหั่นแล้วว่านี่ จึงกระทำกรรมไปต่างๆนานา ในความไม่รู้ ของบุคคลที่ไม่รู้ ส่วนมากก็ไปทางต่ำทางบาป ทางเบียดเบียน ทางแก่งแย่งแก่งชิง ร้อยเล่ห์เพทุบาย สารพัดเพื่อสิให้ของได้มา โดยบ่ได้รู้ว่ามันเป็นบาป ความอยากตัวนี้ อารมณ์เหล่านี้ อารมณ์แห่งความโกรธ อารมณ์แห่งความโลภ อารมณ์แห่งความหลง ทำให้ตกสู่อบายภูมิ คิดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ <coughs> จนถึงที่สุดว่าบ่มีความปรารถนาอีก ทีแรกก็คิดซะก่อน เป็นจริงเบิดทุกอย่างเนาะ เนี่ย ทุกคนเกิดมาก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกคนเกิดมาก็ต้องได้พลัดพรากจากสิ่งที่รัก ทุกคนเกิดมาในสุดท้ายก็ต้องตาย บ่มีผู้ใดเอาหยังไปนำได้เลย คิดไปเรื่อยๆ หมุนเข้ามาในหัวใจของเอง คิดถึงความจริง ประสบการณ์จริงของเจ้าของเด้ ที่เฮาไปพบพ้อผู้นั้นผู้นี้ บุคคลผู้นั้นก็ตายไปแล้ว บุคคลผู้นี้ป่วยจั่งซั้นผู้นี้ ตอนนี้เฮาอาจจะบ่ทันได้ป่วย ในกำลังที่แข็งแรงดีอยู่นี่ อาจจะบ่ทันได้ป่วยมาก แต่ว่ามันก็ป่วยหน่อยอยู่หั่น ป่วยปวดหัวอยู่หั่น ปวดแข้วอยู่หั่น เป็นไข้ เป็นตัวร้อน เป็นแบบใด เป็นแสบท้อง เป็นแบบใดนี่ คิดเข้ามา คำว่าหน่ายคลายกำหนัดนี่ สิเกิดขึ้นโดยความรู้สึกเฮาเอง แล้วเฮาจั่งสินำมาเป็นคำเว้าได้ คือมาระบายความรู้สึก บอกเว้าความรู้สึก บอกถึงความรู้สึกตัวนั้นได้ เวลาผู้เพิ่นถอนได้แล้วนี่ เนี่ย เพิ่นเห็นอันนี้แหละ บ่เห็นหยังดอก ก็เห็นกายนี่ บ่อยู่ในอำนาจของตน จักเจ็บไข้ได้ป่วยก็ป่วย อยากบาด อยากเปื่อย อยากเน่า หยังก็แล้วแต่ ย่างไปตำตอตีนบาด เล็บออกหมู่นี่ แม่นเบิด ถ้าว่ากายเป็นของตน มันคือบังคับบ่ได้ มันคือบ่เหนียว มันคือบ่มั่น มันคือบ่คง มันคือยังไข้ มันคือยังร้อน มันคือยังหนาว มีดยังบาดได้ หนามมันคือยังแทงเข้าอยู่ นี่แหละ หลายๆ อย่างคิด อันนี้เอิ้นว่าเร่งรัด หมุนเข้าสู่ทางปัญญา จะเอิ้นว่าทรงอารมณ์อันเป็นกุศลก็ถืก บ่ผิดก็แล้วกัน รวมใหญ่ อันนั้นมันรวมใหญ่ คำว่าทรงอารมณ์อันเป็นกุศลนี่รวมใหญ่ ทรงจิต ทรงภูมิ ทรงธรรม ไปในทางที่เฮ็ดให้เจ้าของสงบ ไม่เร่าร้อน ไม่กังวล ไม่ดิ้นรนเกินไป ไม่ทะเยอทะยานอยาก ในความใคร่อยากมากเกินไป จนทำให้ตัวเองลำบาก ลำบาก มีการไปเบียดเบียนจั่งซี้ หลายอย่างอยู่ อาจจะเฮ็ดให้ติดคุกมั่ง อาจจะเฮ็ดให้เสียเงินมั่ง อาจจะเฮ็ดให้ไข้ให้ป่วยมั่งก็แล้วแต่ เฮ็ดให้เดือดร้อนหลายๆอย่างนั่นเองเนี่ย คือคิดเข้ามา คิดเข้ามาเนี่ย คำว่าเบื่อหน่ายคลายกำหนัด เบื่อหน่ายก็เกิดขึ้นจากความรู้สึกเฮา คลายออกนี่คือมันบ่มีความรู้สึกว่าอยากเป็นหยังอีกแล้ว กำหนัดแปลว่ายินดีนั่นเอง คลายออกจากความยินดีที่เคยมีมาก่อน ในความอยากและความยึด ความรู้สึกเฮาสิถอนเอง ถอน ถอนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนี่ย ตัวจริงตัวละแท้คือตัวนี้เอง อันนั้นเป็นตัวคำสอนบอกเปรียบเทียบให้นัยยะ ในการว่าสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา สีลัพพตุปรามาส ปฏิฆะ กามราคะ รูปราคะ อรูปราคะ มานะทิฏฐิ อุทธัจจะ และอวิชชา นี่เป็นคำเว้าที่เพิ่นละความรู้สึกนี่ที่เคยมีมาก่อนแล้วเพิ่นละออก รวมแล้วเรียกว่าอาสวะ อา มาจากคำว่าอารมณ์ สวะ เนี่ย เป็นของที่น่ารังเกียจขยะแขยง อาสาวะ เห็นบ่ ขยะ ขยะนี่บ่มีผู้ใดอยากได้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเฮาไปเก็บเข้ามาสู่อารมณ์ เลยเอิ้นว่าอาสวะขยะ อารมณ์อันกังวลอยู่ เร่าร้อนอยู่ อารมณ์อันไม่น่าพึงพอใจ เนี่ย อารมณ์อันเป็นทุกข์อยู่ นั่นแหละ หลายๆอย่างแปลเอา ถ้าเฮาคิดพิจารณาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เฮาสิละคลายออกจากอารมณ์นี่เอง เห็นบ่ล่ะ ออกจากความรู้สึกนี่ อารมณ์นั่นแหละคือความรู้สึกต่างๆนานา อารมณ์หยัง อารมณ์โกรธ รู้สึกโกรธนั่นเอง รู้สึกคับแค้นใจ บ่พอใจผู้นั้นผู้นี้นั่นแหละ โกรธ <coughs> ถ้าเฮาพิจารณาอยู่มากนะ มาก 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 ในด้านการทำให้เกิดความ ในด้านให้เห็นความเป็นจริงของร่างกายอันนี้บ่เป็นของเจ้าของ มันป่วยบังคับไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นของตน คือเฮาคือบ่บังคับเอา มึงจะปวด มึงจะเจ็บ มึงจะปวดถ่าย มึงจะหิว มึงจะร้อน มึงจะหนาว หยุด นี่ คือบ่หยุด บ่หยุด นั่นแหละ มันบ่เป็นของตนในอันนี้นี่เอง <coughs> ทีนี้เฮาหมุนเข้ามาสู่ความวางจิตโดยมัชฌิมาปฏิปทาบัดนี้ รู้เข้าใจในความจริง ในธรรมนั่นแหละ ในความจริงของร่างกายว่าบ่เป็นไปตามอำนาจของเฮา เพราะว่าบ่เป็นของเฮา เขาก็เป็นไปตามชีวะของเขาเอง ถ้าร้อนก็เฮ็ดให้เย็น ถ้าหนาวก็ทำให้อุ่น หาวิธี ถ้าป่วยเจ็บไข้หยังต่างๆ ก็หายาแก้ปวดเท่านั้นแหละ หายาแก้ปวด ลักษณะนั้นคือวิธีว่าเพื่อระงับ เห็นบ่ เพื่อระงับบ่ให้เกิดเวทนาอันกล้าเกิดขึ้น หมายถึงความเจ็บปวดกล้าเกิดขึ้นนะ ถ้ามันบ่อาจสามารถที่ระงับได้เด้ ก็ต้องปล่อยมันเด้ ปล่อยมัน ใจเฮายิ่งเกาะธรรมเลย คิดถึงธรรมนั่นเองคำว่าเกาะธรรมก็เลย คิดถึงธรรมคำสอนของเจ้าพิจารณาให้มากให้บ่อยเพื่อว่ามันเกิดคลายความกำหนัดและมีความ อันหนึ่งที่ยึดไว้ซะก่อนโดยคำว่าตายยามใดกูไปนิพพานยามนั้นนั่นแหละเอิ้นว่าเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์เหนี่ยวหรือรั้ง เหนี่ยวรั้งดึง เกาะพระนิพพานไว้ เพิ่นจึงว่าเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์มันยังเป็นอารมณ์อยู่แต่ถึงแล้วมันจังบ่มีอารมณ์ บ่มีอารมณ์อิหยังดอก แต่ว่ามันมีแต่รู้กับรู้ท่านนั่นท่านนี่ปั๊บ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 ออกไป <coughs> นี่คือวิธีเร่งรัดบารมีเพื่อสิตัดใจเข้าสู่พระนิพพาน เกิดมาชาติใดก็มาจังซี่แหล้วดีบ่ดีเป็นหมูเป็นหมาไปหังแล้วเลยหังบ่จักหยัง เกิดเป็นคนก็ได้อยู่หากินคือเก่าคนรวยก็หากินคือกัน จนรวยๆอิหยังก็สร้างมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเสมอกัน มีความตายเสมอกัน บ่ต้องไปซื่อก็อ่อนคนเฮาบ่แม่นว่าสิมีความสุขเฉพาะคนที่มีเด้ คนบ่มีก็มีความสุขได้แต่วางจิตเป็นนี่ธรรมนั่นแหละเป็นเครื่องอยู่ ก็เอาธรรมนั่นแหละเป็นเครื่องอยู่ <coughs> การปฏิบัติอย่างต่างๆเพิ่นก็บอกว่ามัชฌิมาปฏิปทาอริยสัจจังก็ทำความเข้าใจให้มันรู้แจ้งในสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตอาชีโววายโม สมาธิสติสมาธิ มันก็ลงไปหม่องหันคือเก่า เมื่อเฮาทำความรู้แจ้งจริงในตัวนั้นแหละมันสิว่างมันสิคลายมันสิมีวิธีระงับดับทุกข์กระวนกระวายในใจของเจ้าของเองดอก สัมมาทิฏฐิแบบใด ถ้าความใคร่อยากมากเกินไปถ้าคนมีความคิดลักษณะนี้เฮาก็หมุนเข้าหาธรรม มีความคิดเห็นโดยชอบธรรมแบบนี้ทุกคนเกิดมา ย่อมมีทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นย่อมเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยกันทั้งนั้น ย่อมมีความพลัดพรากจากสิ่งที่รักด้วยกันทั้งนั้นรวยหรือว่ารวยก็ตามสุดท้ายบ่มีไผเอาหยังไปได้น้อเนี่ยคิดลงหันมันก็คอยบรรเทาลงเองแหละ ในความรู้สึก ในความรู้สึกต่างๆที่ เฮาอยากแห้งๆใครอยากมากเกินไป เอิ้นว่า <coughs> ความใคร่อยากมากเกินไปที่พวกเฮาท่องกันอยู่นั่นแหละ นั่นแหละเอิ้นว่าสัมมาทิฏฐิเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มาระงับดับเจ้าของเองเพื่อบ่ให้เกิดความดิ้นรนทะเยอทะยานจนให้เจ้าของลำบาก นั่นเองจึงเอิ้นว่ากามสุขัลลิกานุโยค ความใคร่อยากมากจนเกินไป นี่กระวนกระวายใจเร่าร้อนขวนขวายแสวงหา ไปมากมากเกินบางที่อยากได้อย่างที่เกินกำลังและความสามารถกำลังเงิน กำลังของที่มีอยู่ที่เหตุมันเป็นในสิ่งที่อยาก แล้วก็เหตุให้เจ้าของดิ้นรนทะเยอทะยานเลย ทำให้ตนลำบาก จังซั่น นั่นแหละแต่ละคนแต่ละคนพยายาม ที่สิ <coughs> พยายาม หาวิธีระงับเจ้าของเองนะ คิดใคร่ครวญไปจนว่ามัน หลับไปเลยพุ่นล่ะ จนหลับไป กลับไปนี่เฮาก็ สวดมนต์ไหว้พระ เนาะ สมาทานศีล แล้วก็พิจารณาธรรมพิจารณาอันนี้แหละมากๆจนว่าเท่านอนหลับ ตัวสุดท้ายคือว่าตายแล้วกูไปนิพพานยามนั้นนั่นแหละนี่ตัวสุดท้ายอยากว่าล่ะตัวนี้ ตายแล้วก็สร้างกูไปนิพพานยามนั้นกูบ่กลับมาเกิดอีกกูนายคักเนี่ย พยายามตัวนี้ให้มากที่สุด เพื่อมันไปอยากว่าบ่แน่เด้ พวกตกกระไดพลอยโจรเนาะ ถ้าสิใส่คำว่าฟุกคนใส่บ่ได้ในพุทธศาสนาบ่มีคำว่าฟุก มีแต่คำว่าการกระทำของตนเท่านั้น คำว่าฟุกบ่มีก็เป็นจริงดังนั้นเลยล่ะ โอ้ยฟุกเนาะภาษาโลกชาวบ้านเขาดอก ภาษาธรรมแท้ของเฮาน่ะบ่มีคำว่าฟุก มีแต่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามการคือการกระทำของตัวเอง ทำกายให้ถึงทำวาจาให้ถึงทำใจให้ถึงนั่นเองละกายละวาจาละใจ ละให้มันเบิดเพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเป็นแค่คำบอกเลยว่าพระนิพพาน จำต้องแลกด้วยทุกอย่างที่จริงแล้วคือจำต้องทิ้งออกจากความรู้สึกทุกอย่างที่เราเคยมีเคยยึดมั่นถือมั่น เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันสิออกว่างออกจากความรู้สึกดอก อันคำบอกกับเฮาคิดไปคือยังบอกแต่ละคนว่า ถ้าเฮาอุ้มลูกน้อยอยู่นี่ เอาจัก10 เดือน11 เดือนเนาะกำลังน่ารักมีรถทิพย์คันหนึ่งบอกว่ารถคันนี้ไปนิพพานเด้ แต่ว่าเจ้าต้องไปผู้เดียวเจ้าเอาลูกน้อยไปนำบ่ได้จังซี่ พวกเฮาคิดยากทันทีเลยเนาะ อุ้ยบ่ถิ่มได้แล้วไผสิใจจืดใจดำปานนั้นถ้าว่าเนาะ บ่จืดบ่ดำก็เกิดน้ำมันนั่นแหละ สิมีหยัง เที่ยวเวียนว่าย มีแค่คำเว้าให้คนตัดสินใจก็ยังบ่ได้ ปฏิบัติไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันสิคลายออกเองดอกจังซั่นในคำว่าจังซั่น เข้าใจว่าล่ะ นึกไปเรื่อยนึกไปเรื่อยนึกที่บอกนั่นแหละ นึกเบื่อหน่ายนึกเรื่องกายนึกเรื่องความอยากของเจ้าของนึกเรื่องอิหยังก็แล้วแต่นี่เป็นทุกข์นึกเรื่องในสุดท้ายแล้ว ถ้าเฮาวางบ่ได้คลายบ่ได้ถ้าเฮาบ่นึกมากๆคำว่าวางบ่ได้คลายบ่ได้มันบ่วางด้วยความนึกคิดดอก แต่ว่าก็ต้องอาศัยการคิดเพื่อให้ถึงซะก่อนมันจึงสิคลายออกจากความรู้สึกตัวนั้น เขาบอกว่างแท้ๆน่ะมันบ่มีความรู้สึกสิมาอาลัยอาวรณ์กับไผเลย ใดๆทั้งสิ้น บ่มีเลย เขาบอกว่างได้แท้เป็นจังซั่น แต่คำเว้าอันนี้คิดยากแล้วคนเฮาเฮ็ดหยังก่อนก็สร้างเนาะ คิดยากล่วงหน้า แม่นบ่พวกเจ้าว่า ถ้าสิว่าไปนิพพานโอ้ยอีนั่นบ่ทันเอาผัว อีนั่นบ่ทัน เป็นรูปเป็นร่างบ่ทันได้ตั้งโตได้หน้าก็บ่ทันได้ปั้นหนี้ก็บ่ทันได้ใช้เนาะยายลม เจ้าก็ไปเกิดเป็นจิ้งหรีดฮ้องอยู่หั่นแหละ ลีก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 ละหน้ากูอยากว่า ลีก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  นั่นแหละล่ะ เป็นจั่งซั้น พยายามทำให้มาก ทำให้บ่อย ทำให้ชิน เมื่อมาก เมื่อบ่อย เมื่อชิน ความรู้สึกนั้นสิค่อยจางและคลายออก แต่ว่าตั้งจิตเจตนาเอาไว้ให้สูงสุด เหนี่ยวเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ คือตายยามใดก็สร้างกูไปนิพพานยามนั้นเนาะ เอา พอ